สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านในช่องพระแท้สบายใจนะครับวันนี้จะนำเสนอเฉพาะรุ่นเฉพาะเหรียญอีกรุ่นนะครับ เป็นรุ่นที่โด่งดังอีกรุ่นสำหรับวัดไทรทองพัฒนาปีสามแปดชื่อรุ่นว่ารวยทรัพย์นะครับ ชื่องามนามมงคลนะครับว่ารวยทรัพย์นะครับแต่ทีนี้ มันมีปัญหาสำหรับผู้ที่มีความสงสัยแล้วก็ มีข้อถกเถียงมาที่ผมว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นมันน่าจะเป็นอย่างนี้ซึ่งซึ่งที่ท่านส่งมาให้ชมเนี่ยมันวอแหวนมันไม่ใช่นะครับ เดี๋ยววอแหวนหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะแบ่งปันให้ชมเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจได้แปะไว้เนี่ยก็คือช่องทางติดต่อผมจะไม่อธิบาย เยินเยอะนะครับเพราะว่า ถ้าหากว่าไม่ถูกใจในเงื่อนไขหรือกติกาหลักเกณฑ์หลักการในการอธิบายก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ อันนี้ ทำขึ้นเพื่อตอบสนองสำหรับผู้ที่มีความชอบ ที่อยากจะศึกษาเรียนรู้นะครับสำหรับบุคคลอื่น ที่ไม่ปรารถนาจะชมทำให้ท่านต้องเสียเวลาต้องขออภัยครับเดี๋ยวไปชมรายละเอียดครับ มาชมรูปร่างหน้าตาแล้วก็รูปองค์ทรงเหรียญซะก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเล่าไปด้วยแล้วก็พยายามจะ ลงกล้องให้ชมนะครับถึงหน้าตาหรือ ลักษณะผิวพรรณ นะครับ ความเดิมความ แท้ของเหรียญลักษณะมันเป็นยังไง ดังนั้นที่เพื่อนสมาชิกส่งมาให้ชมเนี่ยวอแหวนไม่ใช่หน้าก็ไม่ใช่นะครับแล้วก็เรือนผิวเรือนพระองค์พระก็ไม่ใช่ ซึ่งวันนี้ ท่านสังเกตองค์พระไหมอันนี้ผมอธิบายขออธิบายนะแล้วจะใช้เวลาไม่มากนักจะไม่รบกวนเวลาท่านมากนักแล้วก็เพื่อเติมเต็มความสงสัยให้กับบางท่านบางคนนะครับสำหรับผู้ที่ ชำนาญการแล้วเนี่ยต้องขออภัยถ้าหลงพลัดหลงเข้ามาชมนะครับ ก็ต้องขออภัยท่านด้วยนะครับเพราะว่า คลิปที่ทำขึ้นมานี่ก็เพื่อประโยชน์ สำหรับผู้ที่มีความชอบและความศรัทธาอยากจะบูชาเหรียญแท้เหรียญจริงสำหรับเหรียญพญาเต่าเหลืองของหลวงปู่หลิวท่านนะครับ ในฐานะที่ผมคนหนึ่ง นะครับมีความชอบเป็นการส่วนตัวก็อยากจะนำ เหรียญแท้เหรียญจริงเนี้ย นำเสนอแบ่งปันนะครับในระหว่างนี้ท่านสังเกตไปด้วยนะครับ ความแท้เดิมเนี่ยถ้าจับส่องมาในลักษณะแบบนี้เขาเรียกมองตาเปล่าก่อนนะลักษณะผิวพรรณเหรียญลักษณะ ตัว ลักษณะลวดลายที่มันเป็นการออกแบบไว้ในลักษณะนี้จะมีความคมนูน คมชัดนิ้วมือรูปองค์ทรงพิมพ์เนี่ยจะมีความความนูนความ คมเนี่ยนะท่านดูเนี่ย เนี่ย ดุจเสมือนอยู่ใน องค์พระสังฆจายนั่งอยู่ในที่ที่มีรัศมีนะครับเดี๋ยวผมให้ชมหน้าตาสักนิดหน่อยนิดหน่อยครับแล้วก็เพื่อให้เกิดความกระชับและก็ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นท่านดูนะ ท่านดูเม็ดพระศกนะครับ เม็ดพระศกเนี่ยจะมีความกลมแล้วก็ใบหน้าใบตาจะมีความคมชัดแล้วก็มีความมีมิติแล้วก็เลยไปถึง โค้ดวอแหวนนะท่านดูนะวอแหวนนะ วอแหวน ตัววแหวนจะชัดนะครับแต่ว่ากรอบที่ตอกไม่ลึกพอนะครับแต่ว่าความลึกที่ได้ตอกลงไปเห็นชัดนะมีเสี้ยนมี ร่องรอยของการตอก นะครับแต่ โค้ดบางตัวจะตอกลึกบางตัวก็ตอกไม่ลึกนะครับแล้วก็ลักษณะมือจะต้องเป็นแบบนั้น ลักษณะที่ผมได้ชี้ไปเบื้องต้นตะกี้เนี่ยให้ดูใกล้ๆแล้วจะเป็นแบบนี้ ดังนั้น รอบๆบริเวณหรือขาพญาเต่าเรือนนะครับก็จะมีความคมนะครับเนี่ยความคมความละเอียดอ่อนของ เหรียญแท้เหรียญจริงเนี่ยครับท่านดูตรงนี้รู้เลยนะครับเนี่ยแม้กระทั่งดวงตาพญาเต่าเรือนเนี่ยครับจะมีความ คมชัดลึกนะครับมีความงดงาม มีความแน่นตึงของเหรียญและก็ตลอดจนหูเหรียญที่ผมเคยอธิบายซ้ำบ่อยๆนะครับทีนี้เดี๋ยวไปชมด้านหลังนะครับพอไปชมด้านหลังปุ๊บไม่ต้องส่องกล้องนะเดี๋ยวผมซูมให้แบบนี้เลยเนี่ยส่องกล้องเวลาท่านเอียงเนี่ยท่านเห็นนะครับ เอียงให้เห็นนี่ผมอธิบายหมดจดเลยนะ เอียงท่านเห็นนะครับไอ้ลักษณะเหมือนเราส่องกล้องแต่อันเนี้ยผมใช้กล้องโทรทัศน์ซึ่งผมกล้อง ในจอโทรศัพท์ ก็แจ้งๆแบบนี้ก็พอพอเห็นพอดูได้นะครับสันคมแบบนี้สำหรับเหรียญเก๊เนี่ยครับ เหรียญเก๊ตัวนี้มันจะเป็นเส้นออกมาเลยนะครับเป็นเส้นออกมาเลย และพอเป็นเส้นออกมาเขาจะทำมาชน ชนกับขอบซุ้มเนี่ยจะมีความต่างไปเลยนะ ส่วนไอ้เส้นริ้วๆที่เรามองเห็นเป็นเส้นจริงๆไม่ใช่เส้นครับเกิดจากเนื้อนูนในอ่ะผมเรียกอย่างนี้นะถ้าเรียกผิดขออภัยถ้าเข้าใจคลาดเคลื่อนก็หรือไม่เข้าใจขออภัยนะสิ่งที่ผมเรียกดังนั้นถ้าเอียงแบบนี้บางครั้งจะเห็นบางครั้งไม่เห็นแต่ถ้าเอียงดีๆเห็นลึกเลยนะ แต่ยันเนี่ย ไม่ได้สูญเสียความเป็นยันเนี่ยยันเนี่ยนะครับ แต่อันนั้นสูญเสียความเป็นยันเพราะว่าเส้นเนี้ยมาวางชนยันแล้วก็วิ่งแต่เนี่ยเส้นข้างล่างเขาวิ่งตรงนะครับมีเส้นเดียววิ่งตรงนะครับวิ่งตรงท่านดูนะวิ่งตรงแต่ยันไม่ได้เสียรูปยันไปนะครับดังนั้น เอกลักษณ์หรือเบสิกเนี่ยจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเป็นประมาณนี้เลยความละเอียดความคมชัดของขอบเหรียญเนี่ยครับท่านดูความละเอียด เนี่ย ส่องไปได้จะเห็นมีความละเอียดนั้นขออภัยว่าผมไม่ได้แกะนะอาจจะดูง่ายโดยแล้วผมจับง่ายเพราะถ้าแกะแล้วเนี่ย ความเดิมจะหายไปนะครับความหมองมัวจะเข้ามาแทนที่เหลือบลุ้งจะเข้ามาแล้วก็สุดท้ายจะดำเหรียญเงินจะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าใครได้ไปแล้วหรือว่าไปได้ที่ไหนก็ตามแต่ถ้าเผื่อไม่อยากให้ดำนะท่านจะต้องรีบไปเลี่ยมไว้นะครับหรือเก็บใส่ในซองซีลแบบนี้ไว้เวลาจะเลี่ยมทองขึ้นคอ ก็ ท่านจึงได้รีบทำรีบแนะนำช่างแล้วก็ส่วนขอบตัด จะประมาณนี้ครับขอบตัดจะประมาณนี้นะขอบตัดจะประมาณนี้เลยเพราะว่าจะเหมือนกันสามเหรียญสามรุ่น นะครับ เงินนวะทองแดงตัวตัดที่ผมได้อธิบายไปแล้วแต่วันนี้จะอธิบายคร่าวๆไวๆก็เพื่อประโยชน์สูงสุดสำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่นักสะสมรุ่นใหม่ที่มีความสงสัยและก็ส่งเหรียญเข้ามาชมกันนั้นตรงวอแหวนได้เข้าใจแล้วนะเพราะว่าได้อธิบายให้ฟังแล้วว่าวอแหวนมันไม่ใช่เมื่อไม่ใช่ผมจะบอกว่าเก๊เพราะว่ามันเก๊ห่างเพราะหน้าก็ไม่ใช่วอแหวนก็ไม่ใช่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับสวัสดีครับ